แก้ไข ตู้ control งานระบบโซลาร์เซลล์บวกไฟบ้านเครื่องตีน้ำบ่อปลานะครับ2แผง
ทีเนี้ยรอนานเลย
มอเตอร์3แรงพร้อมเกียร์
สีเป๊ะ
กล่อง control brushless 3,000 วัตต์นะครับพอดีกล่องเขาเหลือก็เลยเอามาใช้
นั่นน่ะเดี๋ยวมันแห้งแล้วเขาเคาะออกได้เลย
2แขนนะครับ ทดสอบระบบจ่ายกำลังนะครับตอนนี้ ไฟ 220 นะครับกินกระแสอยู่ที่ 2 แอมป์บวกแผงโซลาร์เซลล์นะครับ DC 55 โวลต์กินกระแส 7 แอมป์นะครับกระแสเข้ากล่องแรงดันเข้ากล่อง DC นะครับ เดี๋ยวปิดโซลาร์เซลล์ แอมป์ AC ขึ้นมาเป็น 2.9 โวลต์ตกเหลือ 48 โวลต์ DC นะครับเข้ากล่องแล้วก็แอมป์เข้ากล่อง ประมาณ 7 แอมป์ 300 กว่าวัตต์นะครับ ลอง boost ขึ้นไปอีกว่า AC เรา boost ได้เท่าไหร่ 4.9 แอมป์แล้วนะครับ 5 แอมป์ 5.3 5.6 5.7 สุดแล้วนะครับ สุดแล้วเนี่ย 5.7 นะครับอ้าวตัดพอดี
ไฟตกพอดี
ไฟตกพอดีเลย ชิโนตัดนะครับ 5.6 เดี๋ยวดูใบ
เวลาตั้งไว้
ชิโนตัดนะครับไฟตกเพราะว่าบ่อนี้ไกลสุดนะครับ ลากสายเมนจากบ้านมาสุดทางก็ บ้านอยู่ริบๆนู่นนะครับ
ที่5แอมป์ไม่น่าตัด
ระยะทางประมาณกิโลหนึ่ง
ลองปรับที่5แอมป์ไม่น่าตัด
5 แอมป์ไม่ตัด
ถ้าลดกระแสลงมานะครับ ปรับอยู่ 5 แอมป์นี่เดินได้สบาย
เพราะว่ามีเหตุผลเรื่องความปลอดภัยของเจ้าของบ่อ เครื่องไปได้ไกลอยู่แล้ว เพราะของพี่อะผมจะล็อกแม็กพีไว้ให้ประมาณนี้แหละ
แรงดันตกเยอะนะครับเหลือ 218
เพราะผมเผื่อให้พี่ใช้ไฟที่บ้านอ่ะ5 แอมป์กลางคืนนะ จากมิเตอร์พี่ใช่ไหมตัวบ้านพี่แล้วก็มาที่เหลือมาตกฐานเอาตรงนี้พอดี
เพราะ ที่นี่ไฟตกเยอะ ถ้าจ่ายไม่เกิน 3 แอมป์มาแรงดันจะเสถียร แรงดัน AC จะเสถียรอยู่ที่ประมาณ 220 นะครับ ถ้าจ่ายเยอะแรงดันจะหล่น ครับแรงดันเริ่มตกแล้วครับ 4 แอมป์
โอเคอยู่นะตีน้ำแผงมัน เนี่ยสุด
5 แอมป์ 216 โวลต์ที่
นี่คือที่เขาอยากได้เลยนะ
5 แอมป์ AC
ๆ ป่านนี้ก็โอเคแล้วนะ9 โมงเข้าไป
ฝาไปดูใบ
เดี๋ยวน่าจะพอรับได้
ถ้าตีแรงระดับนี้นะครับแล้วแรงดันไฟฟ้าไม่ตกเครื่องก็รันได้ปกตินะครับ
มันมีอะไรก็ไปไม่ถึงว่าอะไรเรื่องนะเขาเล่นได้นะแต่เพียงแต่ว่า
ตัวนี้เป็น auto start อยู่แล้วไฟดับไฟตกอะไรเครื่องก็จะ
ไม่
ที่ผมลองที่บ้านอ่ะ
กลับมารันปกติ
ผมลาก
X2 แดดมาแล้วนะครับไฟหมุนประมาณนี้
9 โมงครึ่ง
แผงมา 41 โวลต์ กระแส 6.3 แอมป์ ประมาณ 2,000 เอ้ย 250 วัตต์ ตอนนี้ AC off อยู่นะครับเดี๋ยว on AC มาช่วยดูว่ามันกินกี่แอมป์ AC มาช่วย AC จะกินอยู่ 1.8 แอมป์นะครับ แรงดันจะดีดขึ้นเป็นที่ 63 โวลต์ กระแส 10 แอมป์ 8 6 600 กว่าวัตต์นะครับใบตีแรงขึ้น ตอนนี้ทำงาน2อย่างระหว่าง ไฟบ้านกับไฟแผงนะครับ
ครับ
ถ้ามุดผมลดไฟแผงลง ให้เหลือไฟบ้านอย่างเดียวนะครับ จะกินกระแสอยู่ที่ 3 แอมป์
นี่ขายแค่แอมนึงเนี่ย แดดยังอ่อนอยู่นะ9 โมงกว่ายังไม่ 10 โมง
นี่เพิ่ง 9 โมงเองนะแดดอ่อนเองนะเนี่ย
แดดมันเริ่มออก
แต่ตอนนี้แดดไม่แรงมากนะเพราะวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ถ้าสัก10 โมง 10 โมงครึ่งน่าจะเริ่ม
ตั้งแต่เช้าแล้ว
น่าจะลดเกินขึ้น
เดี๋ยวมารอดูตอนแดดแรงอีกทีนึงเดี๋ยวไปหาใส่อีกสัก2ตู้ก่อนครับ